สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันน้ำผึ้งพทิมาวงศ์อรัญกับรายการ Exclusive Talk ค่ะสำหรับทุกวันนี้นะคะ พลังงานสะอาดค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่มีบทบาทสำคัญเลยสำหรับการลดวิกฤตโลกร้อนค่ะ แขกรับเชิญสุด Exclusive ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นแขกรับเชิญจากบริษัทที่ทำธุรกิจพลังงานสะอาดดังกล่าวค่ะ เรื่องราวที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมและนักลงทุนในวันนี้นั้นจะน่าสนใจแค่ไหน ตามมาฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับคุณจอมทรัพย์โลจายักษ์ค่ะ CEO ของบริษัท Super Energy Corporation จำกัดมหาชนละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในวันนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันที่ม.มหิดลค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้คุณจอมทรัพย์ค่ะ ช่วยบอกเล่าถึงโครงการที่เรามีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหิดลให้ฟังหน่อยค่ะว่าโครงการนี้เป็นยังไงมีความน่าสนใจยังไงบ้างค่ะ
ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย เชิญนะครับผู้ประกอบการเข้ามานะครับ ร่วมการบิดเพื่อการพัฒนาโครงการนะครับจะเป็นโครงการ Solar Roof ทั้งหมดประมาณ 14.5 เมกะวัตต์ นะครับแต่ไม่ได้เป็นโครงการ Solar Roof ธรรมดานะครับมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมี
ค่ะ
vision ในการ ปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องโลกร้อน ก็ให้ผู้ที่นำเสนอเนี่ยให้นำเสนอโครงการที่เป็นอัจฉริยะ นะฮะไม่ได้อยากได้มหาวิทยาลัยบอกไม่ได้อยากได้
อืม
solar roof ธรรมดานะ
ค่ะ
อยากได้ solar roof ที่เป็นอัจฉริยะที่มี new technology เข้ามาเพื่อพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนเพิ่มขึ้นให้เกิดประโยชน์แบบต่อเนื่องมากขึ้นนะครับสิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ยก็จะเป็นระบบแผงที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับที่จะมีแบตเตอรี่ storage ซึ่งอันนี้เป็น requirement ของมหาวิทยาลัย ซึ่งดีมากนะครับเพราะว่า1เนี่ยจะสามารถกักเก็บแบตเตอรี่พลังงานได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
2เนี่ยมันจะเป็นศูนย์เรียนรู้ นะครับ
อืม
ส่วนที่จะมาเรียนรู้ได้ของนักเรียนเพราะวันนี้เทรนด์มันมาแล้วล่ะพลังงานทดแทน แต่ว่าพลังงานทดแทนเนี่ยเราจะใช้ตอนกลางคืนได้ไงถ้าเกิดไม่มีแสงอาทิตย์
ค่ะ
หรือถ้าไม่มีลมเราจะใช้ได้ยังไง นะครับตัวแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะเข้ามาเกี่ยว นักเรียนก็จะสามารถมาเรียนรู้ได้ และระบบอันนี้ที่ผมบอกว่าอัจฉริยะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะถูก ควบคุมนะฮะโดยคลื่นความถี่นะครับ
อืม
ควบคุมตัวอินเวอร์เตอร์ตัว smart grid ตัวส่งไฟระหว่างกัน เพื่อให้ส่งไฟไปใช้ที่ตึกที่ใช้และ efficiency มากที่สุด นะครับ อันนี้คือความอัจฉริยะของโครงการนี้
อืม
ในแง่ของซูเปอร์เราก็ภูมิใจมากเลยที่ว่าได้เข้ามามีส่วนร่วม และได้รับเลือกเข้ามาพัฒนาตรงส่วนนี้ จริงๆแล้วเราต้องบอกเลยว่า เราไม่ได้มองหรอกในแง่ของธุรกิจ
ค่ะ
ที่จะมาทำกำไรตรงส่วนนี้ เรามองเป็นโครงการ CSR เพื่อทำประโยชน์ให้แก่สังคม โดยได้มีโอกาสร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็นองค์กรระดับหนึ่งของประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะถือว่าตัวเทคโนโลยีตรงเนี้ยค่ะมันจะเป็นกลายเป็นหนึ่งใน know how สำคัญของ SUPER ในอนาคตไหมคะ
ใช่ครับ วันนี้เราก็ตรงส่วนนี้เนี่ยเรากำลังทำโครงการนี้อยู่ที่ใช้คลื่นความถี่มาควบคุมระบบทั้งหมด อีกโครงการหนึ่งที่เราทำในแง่ของเราเองเนี่ยที่เราบิดชนะมา
ค่ะ
ก็คือโครงการไฮบริดที่สระแก้ว ตัวนี้จะติดแผงอยู่ 50 เมกะวัตต์ แต่ติดตัวแบตเตอรี่เนี่ย 136 ชั่วโมง ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วเนี่ยวันนี้ใหญ่กว่าโครงการที่ทำกันในฮาวายที่อีลอน มาร์กมาประกาศอีกว่าจะทำแบตเตอรี่ storage ให้ฮาวายนะครับ
อืม
งั้นตรงส่วนนี้เนี่ยเทคโนโลยีตรงส่วนนี้ จะทำให้ซูเปอร์ก้าวกระโดดเลย เพราะว่าอะไรในแง่ของสัญญาซื้อไฟของตัวไฮบริดเนี่ย
ค่ะ
บริษัทจะต้องขายไฟ 7 วัน 24 ชั่วโมง
อืม
นะฮะจะเป็นครั้งแรกเลยผมจะบอกให้ในประเทศไทยที่สามารถเอาพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาขายให้ประชาชนไทยได้ 7 วัน 24 ชั่วโมง เพราะตามธรรมดาเนี่ยเราผลิตไฟฟ้าในแง่ของพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็ช่วงเช้าถึงช่วงเย็นแหละ
ค่ะ
พระอาทิตย์ตกเราก็ไม่มีไฟฟ้าแสงอาทิตย์ขายแล้ว แต่ตรงส่วนนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็น know how special งั้นเราก็จะได้2ส่วน ส่วนที่เราทำกับมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย
ค่ะ
จะได้ในแง่ของ smart grid ในแง่ของคลื่นความถี่มาควบคุมระบบ ในแง่ของอันที่เราทำสระแก้วจะได้ know how ของการขายไฟฟ้าเก็บแบตเตอรี่ได้ 7 วัน 24 ชั่วโมงครับ อันนี้ก็เป็น
อืม
2 อันที่เราก้าวกระโดดในแง่ของการเป็นผู้นำของอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนครับ
เมื่อสักครู่เราได้พูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะเราคิดว่าเราจะเข้าไปในสนามของตัวอุตสาหกรรมแบตเตอรี่บ้างไหมคะ
ในแง่ของการเข้าเนี่ยเราเข้าอยู่แล้วครับ แต่เราเข้าในแง่ของผู้ใช้
อืม
นะครับ ในแง่ของผู้ผลิตเนี่ยก็ผมดูแล้วล่ะ ตลาดวันนี้เนี่ยการเติบโตของแบตเตอรี่เนี่ยคล้ายๆกับตลาดของการเติบโตของแผงโซล่า เราเห็นแผงโซล่าสมัยก่อนเนี่ยแพงมาก วันนี้เนี่ยภายใน 5 ปี 10 ปีเนี่ย
ค่ะ
ราคาลดลงมาเหลือถูกมาก ถึงแม้เราผลิตเองก็ไม่สามารถผลิตถูกได้ในแง่ของประเทศจีน ในแง่ของแบตเตอรี่เรามองเหมือนกันนะครับ ว่าเราอยากจะมีเป็นผู้เข้ามาร่วม
ค่ะ
ในการนำเทคโนโลยีตัวแบตเตอรี่มาใช้เพื่อให้ได้เกิดประโยชน์กับสังคม แต่ในแง่ของการแข่งขันเนี่ย ผมเชื่อว่าเราให้ผู้ประกอบการอื่นเข้าไปดีกว่า เพราะเขาน่าจะเก่งกับเราตรงส่วนนี้ครับ
ค่ะในวันนี้ค่ะก็ถือว่าเรามาร่วมในโครงการในส่วนของ CSR เพื่อที่จะช่วยในส่วนของการลดโลกร้อนค่ะ
ครับ
เราคิดว่าในฐานะที่เราก็ทำอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดค่ะคิดว่าเราจะช่วยเหลือสังคมในแง่ของการลดโลกร้อนยังไงได้บ้างค่ะ
ก็ในแง่ของซูเปอร์วันนี้นะครับ เราเป็นบริษัทพลังงานทดแทน งั้นเราก็ลดโลกร้อนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดท่านผลิตไฟจากถ่านหินเนี่ย หรือแก๊สธรรมชาติเนี่ย ท่านจะปล่อยตัวคาร์บอนออกมา
ค่ะ
ในแง่ของพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม หรือพลังงานขยะของตัวซูเปอร์เองเนี่ย ตรงส่วนนี้ negative carbon นะครับ ก็คือคาร์บอนติดลบ ซึ่งเราวันนี้ก็กำลังพูดคุยอยู่กับ EGAT
ค่ะ
ซึ่งเป็นคน Certify ที่เขาเรียกว่า REC นะครับ Renewable Energy Certification ตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็กำลังพัฒนาแล้วก็ขอ ให้ได้ REC ทุกโครงการ ตรงส่วนนี้เราก็จะสามารถไปนำเสนอให้บริษัทที่เขาผลิตคาร์บอน
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาอยากจะคืนต่อสังคมก็สามารถซื้อตัว REC ไปใช้ได้ นะครับ นี่ก็คือส่วนร่วมที่เรากำลัง ร่วมทำกันอยู่เพื่อลดภาวะโลกร้อนครับ โดยการผลิตไฟมากขึ้น นะครับ ไปส่งเสริม ไฟฟ้าชุมชน
ค่ะ
นะครับ อย่างตัวมหิดลเองก็ตามครับผม
ค่ะตัวกระแสของการโครงการลดโลกร้อนค่ะก็ถือว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวค่ะในฐานะอุตสาหกรรมนี้ค่ะมองอุตสาหกรรมนี้ภายใน3ปี5ปียังไงเอาไว้บ้างค่ะ
คือว่าวันนี้เราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับ การที่เราบอกว่า เราจะผลิตไฟจากน้ำมันดีเซล เราจะผลิตไฟจากถ่านหิน
ค่ะ
หรือเราจะผลิตไฟจากแก๊สธรรมชาติเนี่ย เราบอกว่าเราจะผลิตไปตลอดเวลาไหม ไม่ได้หรอกนะครับ ท่านนายกไปบอกแล้วที่ COP
ค่ะ
26 นะครับ ว่าประเทศไทยจะมีส่วนร่วม และจะลดลงมาต่อเนื่อง ไม่ใช่ต้องไปถึง 2050 เลยนะ ท่านจะลดลงมาต่อเนื่องให้ทุกคนเห็น งั้นวันนี้นโยบายรัฐบาลเนี่ยออกมาชัดเจนและแน่นอนว่า
อืม
จะต้องลดนะครับเรื่อง carbon footprint ในแง่ของการ release คาร์บอนในแง่แก๊สเรือนกระจกนะครับ อุตสาหกรรมที่สร้างมากที่สุด นะครับ release คาร์บอนมากที่สุด
ค่ะ
ก็คืออุตสาหกรรมที่ผลิตพลังงานประมาณอยู่ 27% ณ วันนี้ นะครับงั้นตรงส่วนนี้ถ้าเราปรับเปลี่ยนแล้วเราลดได้เนี่ย มันก็จะช่วยประเทศไทยให้บรรลุเป้าหมาย นะครับให้ไปตามที่ท่านนายกได้พูดไว้ก็พูดง่ายๆว่าวันนี้เราต้องหาวิธีปรับเปลี่ยนแล้วล่ะแทนที่จะดื้อใช้ถ่านหินที่มันถูกกว่านิดเดียวดีไม่ดีไม่ถูกกว่าแล้วด้วยถ้าเกิดนับในแง่ของสิ่งแวดล้อมนะครับผลกระทบของสิ่งแวดล้อมมาใช้แสงอาทิตย์ที่
ค่ะ
24 ชั่วโมง 7 วัน นะครับในแง่ของซูเปอร์ ผมก็อยากจะบอกว่าเราเป็นรายแรกและรายเดียววันนี้
ค่ะ
ที่กำลังทำตรงส่วนนี้อยู่นะครับก็ เราก็เชื่อว่าเราสามารถ ช่วยประเทศได้ในการเติบโตและลด carbon footprint ของตัวประเทศครับผม
ในช่วงนี้ค่ะก็ถือว่ามีอีกหนึ่งอุตสาหกรรมค่ะที่ถือว่าใช้พลังงานอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวก็คือในส่วนของ Bitcoin ค่ะตรงนี้เรามีโครงการอะไรบ้างไหมคะพลังงานสะอาดกับ
ครับผม
Bitcoin พอจะไปด้วยกันได้ไหม
อ๋อได้แน่นอนเลยครับผมก็คือพวก mining company เนี่ยเขาใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับก็ที่ประเทศจีนปิดการ
ค่ะ
mining ในประเทศ ก็เพราะว่าไปใช้พลังงานถ่านหินอยู่
ค่ะ
นะครับก็ทำให้มันมีมลภาวะของประเทศนะครับวันนี้ก็ ซูเปอร์ไม่ได้ทำ mining อยู่แล้วนะครับแต่ซูเปอร์พร้อม ที่จะขาย ไฟสีเขียว Green Energy นะครับให้กับผู้ประกอบการวันนี้เราก็มีพูดคุยอยู่นะครับ 2-3 เจ้านะครับในแง่ของ mining ที่คนอยากมาทำ
ค่ะ
นะครับเราก็กำลังดูความมั่นคงของเขาว่าเราจะไปลงทุนและขายไฟให้เขาได้เปล่า งั้นถามว่า Bitcoin กับ mining เนี่ย สามารถปรับมาใช้พลังงานทดแทนได้ไหม
ค่ะ
หรือที่เขาเรียกศัพท์เขาเรียกในตลาดวันนี้เรียกว่า green coin นะฮะคอยสีเขียวเนี่ยอันนี้เป็นไปได้แน่นอนเป็นไปได้แน่นอนผมเห็นข่าวใน
อืม
ประเทศต่างประเทศเนี่ยเริ่มมีแล้ว ว่าเขาโฆษณาแล้วว่าเขาทำ mining ของ Bitcoin ด้วย Green Energy
อ
ผมเชื่อืว่าอันนี้ก็เป็นประโยชน์
ม
นะครับถ้าเกิดจะทำแล้วก็สนใจนะครับก็มาติดต่อซูเปอร์ได้ซูเปอร์ก็พร้อมที่จะทำตรงส่วนนี้ให้ครับผม
มาในส่วนของ part ปีหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะปี 2565 ค่ะเราวางแผน Super Energy Corporation ค่ะว่าจะเติบโตที่เท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ก็ในแง่ของรายได้เรามองไว้ประมาณ 13,000 ล้านนะครับปีนี้เราน่าจะปิดใกล้กับ 9,000 ล้านนะครับก็จะเป็นปีที่น่าจะเป็นปีที่ก้าวกระโดดอีก ปีหนึ่งนะครับโดยโครงการหลักๆที่จะนำเงินเข้ามาเพิ่มเติมก็คือโครงการซอกตังลม 30 เมกะวัตต์โครงการบักเรล 141 เมกะวัตต์แล้วก็โครงการขยายที่หนองคายอีก 8 เมกะวัตต์นะครับแล้วเราก็จะเริ่มก่อสร้าง พลังงานลมที่ภูเย็นเวียดนามอีก 200 เมกะวัตต์นะครับก็ตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่ เราพร้อมที่จะเติบโตไปกับอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็กำลังมองว่าถ้าเกิดมีการเติบโตมากกว่าที่เราวางแผนไว้
ค่ะ
ก็อาจจะออก ตัว Super EIF เพิ่มเติม อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการระดมทุนทั้งนี้ก็ต้องมองก่อนว่าจะมีโครงการมากกว่าที่เราประมาณการไว้หรือเปล่า
อืม
นะครับก็จะเป็นปีที่ก้าวกระโดดจาก 9,000 ล้านขึ้นไป 13,000 ล้านครับผม
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณจอมทรัพย์ค่ะช่วยฝากอะไรทิ้งท้ายถึงนักลงทุนแล้วก็ผู้ถือหุ้นของซูเปอร์ของเราหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากกับนักลงทุนนะครับว่า วันนี้ซูเปอร์ก็อยู่ใน เมกะเทรนด์นะครับก็คือเป็นพลังงานทดแทน renewable energy นะครับเราช่วยแก้ไขปัญหาโลกร้อนโดยการปรับเปลี่ยนนะครับจากการผลิตไฟฟ้าที่ไม่ว่าจะเป็นถ่านหิน แก๊สธรรมชาติหรือน้ำมัน มาใช้พลังงานทดแทน ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์ ลมหรือขยะนะครับงั้นตรงส่วนนี้เราอยู่ในเมกะเทรนด์มากเลยนะครับถ้าเกิดผู้ถือหุ้นท่านใดสนใจนะครับอยากจะลงทุนในบริษัทที่อยู่ในเมกะเทรนด์และมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดก็อยากจะฝากซูเปอร์ไว้ในใจครับ ขอบคุณครับ
เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่น่าสนใจเลยนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับพลังงานทดแทนหรือว่าพลังงานสะอาดที่ช่วงนี้เป็นเทรนด์กันอยู่ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอฝากซูเปอร์เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของนักลงทุนทุกท่านด้วยค่ะ ในวันนี้ขอขอบคุณคุณจอมทรัพย์มากนะคะ ที่มาให้สัมภาษณ์ในรายการ Exclusive Talk ของเราขอบคุณมากนะคะ
ต้องขอบคุณเช่นกัน
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ www.share2trade.com หรือจะเป็นช่องทาง Line @fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ